เอส ไอที สเตชั่น สวัสดีครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างสตอรี่โดยในคลิปนี้จะเป็นการสร้างสตอรี่แบบเพลงกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของ แอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านเข้ามายังในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Facebook กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามายังหน้าแรกของ Facebook กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็สังเกตในที่แถบเมนูด้านบนนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าสร้างสตอรี่กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิก สร้างสตอรี่กันเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการสร้างสตอรี่กันแล้วนะครับ หลังจากนั้น ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างสตอรี่กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็สังเกตเมนู ทางด้านบนนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพลงกันได้เลยนะครับ ก็คลิกกันเข้าไปโลดครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ เพลงกันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าถัดมานะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการในส่วนของ การเลือกเพลงกันนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีเพลงใน list นี้สามารถที่จะค้นหากันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกในส่วนของเพลง สักเพลงหนึ่งขึ้นมากันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของ เพลงที่เราต้องการกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเพลงกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้า ของเพลงของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็ในส่วนของแถบเมนูทางด้านขวานะครับ ก็จะมีในส่วนของ การให้เลือกต่างๆกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกในส่วนของ พื้นหลังในส่วนของสติกเกอร์ ก็สามารถที่จะใส่ลงไปในนี้ได้นะครับ ก็ให้เราลองเล่นดูกันนะครับ หลังจากที่เราตรวจในส่วนของความเรียบร้อยกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูแชร์ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเมนูแชร์เพลงกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Facebook ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ สตอรี่แบบเพลงของเรานะครับ ก็จะมาแสดงอยู่แถบเมนูทางด้านที่เป็นสตอรี่กันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศร สีเหลืองชี้กันนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการ สร้างสตอรี่แบบเพลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการสร้างสตอรี่แบบเพลงนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ SIT Station นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ